เธอ เธอ นี่ Happy birthday to you Happy birthday to you
เผาข้าวด้วย ปลาประดิษฐ์เลย
Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณครับ
Happy birthday to you กินให้อ้วนไปเลย
นี่ครับผม เค้กปลาประดิษฐ์ มีทุกที่ทั่วประเทศ ไอ้รวยไอ้เฮงจะมา
ชอบเปล่า
ครับ
หมดไหม
หมด
สองกล่องเนี้ยนะ
ใช่
วันนี้ล่ะ
เฮ้ย วันนี้ก็หมดกล่องเดียวกันพรุ่งนี้ค่อยหมดอีกกล่อง วันละกล่องก็พอ
ไม่แบ่งเลยล่ะ
ไม่แบ่งเลยกินคนเดียว กินคนเดียววันละกล่อง ครับ
ต้องโฆษณาให้เขาด้วยใช่ไหม สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเรานะคะจะให้ผู้ชายนะคะ ให้ของขวัญวันเกิดกับผู้ชายนะคะ นะคะ ให้ล่วงหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้ชายก็ออกไปซื้อของกินนะคะ ไปซื้อมาแล้วเฮ้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของผู้ชายกันนะคะ
ก็พูดสั่งตั้งแต่ครั้งแรกเลยเอาต้มตีนเอาตีนล้วนไม่เผ็ด แล้วก็เดินมา ตักทุกอย่างใส่ผงชูรสใส่อะไรเสร็จใส่พริก ใส่ช้อนที่สองใส่ช้อนแรกนิดนึงแล้วใส่ช้อนที่สองคือเต็มช้อนบอกไม่เผ็ดตะโกนไปเลยแรกสะดุ้งเลยแล้วก็วางถุงเลยแล้วป้าอีกคนนึงก็เจ้าของร้านแบบเจ๊เดือนเขาก็เลยไม่ใส่พริกเลยใช่ไหมบอกใส่ได้ครับแต่อันนิดเดียว แล้วพอป้าคนนั้นถือถุงมาแล้วก็มาตักพอตักอันแรกคือเนื้อสองก้อนเลยตีนล้วน พูดอย่างดังเลยตีนล้วนรีบรีบตักเนื้อออกจากถุงเลย ใส่ตีน
ไหนพาไปดูแมวหน่อยอุ้ยเธอมานอนดิ ดูดิห้อยแขนห้อยขาระยงระยางไปหมดเลย
นี่คือหางแมวใช่ไหมครับนี่ครับผู้ชมนี่คือหางแมวครับนี่คือขาแมวครับกำลังน่ากินอุ้ยนี่หางครับอุ้ยหางเจ้าจู ก็จู จะมานอนห้อย ตื่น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 แมวหรือเจมบอล007หนาวแหละเดี๋ยวผมผ้าให้
นี่ต้มตีน
ตีนล้วน
เธอ
ถ้าเติม
มองกล้างหน่อย
มา
ทำไมอ่ะไม่อยากได้ของขวัญล่ะ อยากได้ของขวัญเปล่า
อยากได้ข้าว
ได้ก็ไม่ต้องเอาแล้ว
เอา
<laughs>
โอ้ยใครมี
อยากกินข้าวก่อนหรืออยากได้ของขวัญก่อน
อยากได้
จริงเปล่า ไหนทำหน้าตื่นเต้นดิ <laughs> ตื่นเต้นเหรอ <laughs> ให้ทายอยู่ไหน
อยู่ไหน
ไม่ใช่นี่มันพุง ให้ทายอยู่ไหน ฮะ หลังไหน
หนัง
ไอ้มี
ในกระเป๋า
เป๋าไหน อ่ะให้ดู
นั่น
ชิบหาย ชิบหายชิบหาย
โอ้
ไม่มี ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ๋ออันนี้แน่เลย
ไม่
อ๋ออีกแล้ว
อันนี้เรียกขโมยละ
อันนี้100นะ
ให้
200 100
ไปหาตรงไหนแมวชอบนอน
ฮะ
แมวชอบนอนตรงไหน
แมวชอบนอนหน้าประตูรอจะออก มีไหมหน้าประตู
ให้แมวชอบนอนอยู่ตรงไหน
ชอบนอนในนู้นเหรอ
ไม่รู้ให้จะหา แมวชอบนอนตรงไหน
แมวชอบนอนตรงไหนแม่ก็นอนทุกที่
ก็ที่ที่มันชอบนอนไง
หรือว่า
อะไรอะ
ก็มันนอนอยู่นั่นแหละมันก็คงชอบนอนสุดเลยมันชอบนอนเก้าอี้เธอ
เมื่อก่อนก่อนที่มันจะมานอนเก้าอี้เรามันนอนที่ไหน
มันนอนโซฟา
แล้วนอนตรงไหนอีก ก็ลองเดินไปหาสิจะได้รู้ โอ้โห
นี่แน่เลย
ไม่ใช่อันนี้ของลูกค้า
แมว ชอบนอนตรงไหนอีก ไหนบอกสิ ชอบนอนตรงไหน ชอบนอนตรงนี้
ตรงนี้
ดูดิชอบนอน นอนแล้ว
ไอ้พวก <laughs> หลับ
อ๋อแมวมันชอบนอนตรงนี้ นี่ไง
<laughs> หาที่ห่อไม่ทันห่อแบบนี้ไปก่อนละกัน
เย้ นี่นะครับของขวัญของคุณแมว เป็นอาหารเปียกนะครับผมรสชาติไม่ซ้ำหน้าไงเลียปากอร่อยพรีเซนเตอร์มวย โอ้โหแก้วออกอากาศ นี่กะว่าถ่ายไม่เลิกเลย อันนี้คืออะไรครับต้องเป็นปลาฉลามแน่เลย แล้วปลาฉลามในความเล็บคุณ ดูดิ โอ้ซื้อไอโฟนให้เหรอ
จะบ้าเหรอไม่มีตังค์
โอ้ ไอเครื่องนี้ก็ร้องไห้ดิ
มันจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ เสียตังค์แพงอีกแล้วแฟน ช่วงนี้แฟนเปลืองตังค์นะเอาโทรศัพท์ไปขายเอาตังค์มาใช้ไหมเธอ นี่ครับ ซัมซุงครับ อันนี้คือเครื่องแกะมาแล้วนะครับผม
เราแกะเอง
ไม่มีซีลนะครับ
<laughs> เราแกะเอง
โห A73 อันนี้คือล้ำหน้าไปเลยนะ เคยเห็นแต่ A53 นี่คือ A73 คือแบบว่าออกไปนอกดาว
เครื่องปลอมเปล่า ดูเครื่องปลอมเปล่า
ออกไปนอกดาวอังคารแล้วอุ้ยเครื่องปลอมไม่ได้มีตากสทช.อยู่นะครับ นี่คลาส B นะครับ
<laughs>
โอ้โห ซื้ออะไรมาขนาดนี้ เป็นหมื่นเลยมั้งเนี่ย
อัปโหลดให้เอ้ยเขาเรียกอะไรนะอัพระบบให้ใหม่หมดแล้วติดตั้งให้ทุกอย่างแล้วเหลือไปใส่
เหลืออย่างเดียวครับ
อย่างเดียว
เหลือจ่ายตังค์นะยังไม่ได้จ่ายตังค์
<laughs>
แล้วเราจะเอาอะไรให้เขาเนี่ย เอาเลยครับผม
กล้าม
อันนี้ครับขอมอบครับ
แลกกัน
ในตังค์มีแค่นี้
แต่ดูดี
ครับ
ไว้ทำไม
น่ารักที่ มีสติกเกอร์ด้วย ซัมซุงแคร์ ปกติเขามีแต่แป้งแคร์นะนี่ซัมซุงแคร์
แคร์ก็แบบว่ามันมีอะไร
ดูแลไง
ไม่ใช่ หมายถึง
มีปะแสดงว่ามีประกันจอแตก
นั่นน่ะจับดึงนั่นน่ะ
ฮะ จับ
ดึงตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ไม่เคยใช้ซัมซุง <laughs> ปกติแกะมาเครื่องหยิบได้เลยอ่ะ โอ้โห ขอบคุณครับ โอ้โห กี่บาทครับเนี่ย ทำไมดูสวยจังอะ มีของแถมไหม
ไม่มี
จริงอ่ะ
<laughs>
ไม่แถมสายชาร์จเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มีจ้ะ
จริงเหรอไม่มี
จ้ะ <laughs>
ไม่มีได้ไงล่ะซัมซุงก็ต้องแถมสายชาร์จไหม หัวไม่เป็นไรหรอกสายเนี่ย เป็นเนี้ย สงสัยได้ช็อปแล้ว
ชอบอะไรอีกอะ
หาหัวชาร์จ
เนี่ยหัวนี้ก็ใช้ได้นี่นะ
หัวไหน
เนี่ยหัวดำเนี่ย
Type C เป็น Type C to Type C เหมือนที่เคย
อ๋อ
ไม่เครื่องไม่ชาร์จเลย
<laughs>
Type C เป็น Type C เพิ่งไม่ชาร์จเลย ตึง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 
เอาแล้วไม่แกะออกอะ
นี่แหละฉันจะเอาไปใช้อย่างนี้ค่ะ จะได้รู้ว่าใหม่
<laughs>
ใหม่ ขอบคุณครับ น่ารักที่สุดเลย จอไม่ค่อยชัดเลยนะซัมซุงอ่ะ
เปิดดิ
ต้องแกะด้วยไม่อยากแกะเลยอ่ะ
ตอนแรกก็เอ๊ะจะแกะไม่แกะดิแกะเลยดีกว่าเธอจะได้เอามาใช้ได้เลย
อืม ใครเนี่ย แพงไปปะเนี่ย
ใช้ให้คุ้มค่าถ่ายดี
เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ ถ่ายรูปให้ หาเคสก่อนนะงั้นนะ ไอ้นี่ ไม่มีเคสอยู่ไม่ได้ชีวิตเนี่ย หลุดมือแน่นอน มากลางๆโต๊ะเลยมือดูดิมือสั่นเลย มือสั่นเลยตื่นเต้นจัดๆไม่อยากวางไงที่มาให้จอ
ก็วางบนกล่องดิ
ลอยวะเนี่ย ไม่แถมคงแถมเคสเลย เคสใส่ก็ยังดี จอสวยมาก
ขยับได้ด้วยอะ
ดูดิ
ใจอะดิจอมันขยับได้
โอ้ นี่ไอ เทียบกันเลยครับ เทียบกันครับหนึ่งสองสามป้าบ
<laughs>
จอคนละเรื่องกันเลย โอ้โหเซ็นเซอร์กล้องหน้าใหญ่มากอ่ะ
อันไหน
เซ็นเซอร์กล้องหน้าใหญ่พอๆกันเลย แต่ซัมซุงน่าจะชัดกว่าเยอะ
<laughs>
ไม่สวยหรูดูแพงจัง อ๋อเขามีไอ้นี่ซีลข้างบนด้วยเหรอ เขามีซีลรอบเครื่องมาด้วยเหรอเขาติดฟิล์มมาให้หน่อย
ใช่ เธอต้องแกะออกอีกทีหนึ่ง
พูดไม่ชัดเลยลีแขนเลย
เธอต้องแกะออกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อย่างเดียวที่ไม่มีคือรู 3.5 แต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไม่ค่อยได้ใช้แล้วเลยนะ ไม่เป็นไรเปิดบลูทูธเอา นี่มาแชร์แล้วเปิดบลูทูธเอาขโมยของแฟนฟัง โอ้มือถือใหม่ว่ะ ผมเปิดไว้ให้ทุกอย่างเลย ตำแหน่งหมุนเหมือนบลูทูธเปิดไว้หมดแล้ว
แต่ว่าไอ ไออะไรนะไอบูสีเหลืองๆอาจจะไม่ได้เปิดไว้เปล่า
ไอบูคือ